พี่ไปบ้านใครลูกเร็ว
โอเคนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องโบนัส วันนี้เรามากับน้องอีเดีย น้องอีเดีย น้องของเรานะคะ เออวันนี้มาเล่น
หยุดพูดก่อนเธอหยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อนมาเรามาดูไดโนเสาร์กันนะคะเนี่ยไดโนเสาร์
น้อง
มีเดียเปลี่ยนไหมคะ
น้องไม่อยากดูอันนี้แล้ว
เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนอะไรคะเปลี่ยนเอาอะไรเอามือออกเปลี่ยนเอาอะไรคะ
เอาเอานกค่ะ
เอาเพลงนก เอานก
เพลงนก
เพิ่งรู้มันเป็นเสียงอย่างเงี้ยเพลงนก
อันนี้คนกดใครวะ
อะไรไอ้ปลามันจะกดอะไรอ่ะ
กดอะไรวะ
กดตรงอื่นกดตรงอื่นก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
มา
โอเค
เออ เพลงนก
เพลง
นอโอกอนก
เพลงนกเนี่ย เนี่ยเพลงนก
เพลงนกเขาไหม
ไม่เอานกเขา
เอาเพลงนกเขา ดีดู
เอาไหนดี
เพลงนกเขาบินนะ
ดีอ่ะ เขาบิน เด็กมีเคาะอีกแล้ว เร็ว
เต้นเร็วๆ
ไหนอะ
อะไรอ่ะ
มีก่อน มีก่อน
อะไรเนี่ย
เนี่ย
ก็เพลงนกไง เพลงนกค่ะเพลงนกค่ะ ดูน้อง ดูน้อง เต้นเยอะ
เปลี่ยนไหมคะ เอาเอานกเพลงนกเฉยๆ
ไม่เอาแบบนี้เหรอ
ตัวมีพีพีพับพับพับ พับพับพับ
ฮะ
กึ
เอาไหนค่ะ
พี่ขา
ขา
เอานมให้พี่มีเดียหน่อยอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่เอาให้นะคะรออยู่นี่นะคะ
เพลงนกแก้ว
พี่เอาให้นะคะ
มันเหมือนกันอ่ะมีเดีย มีเดียเพลงนกแก้ว เพลงนกแก้ว นกหัวจุกอันนี้เพราะนกหัวจุก เดี๋ยวพี่มานะพี่ไปหาพี่ปางก่อน
อะไรอ่ะ
พี่ปางมาแล้ว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่
เอาอันนี้ อ้าว ไม่ใช่ทำไมอ่ะ อุ้ยร้อนมากเลย
เอาอันนี้เอาเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนเอาอะไรดีคะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบโดนแมวกัดพี่ไปพี่ไป
เปลี่ยน เปลี่ยนเอาอะไรดีคะ
พี่พี่แค่
กินหน่อยได้ไหม หิว หอมมาก
โอ้เยวกินของน้องหมดเลย
ตัวเองกินของอื่นเนี่ย
ลา
โอ้โห
ลา
กินจนหมด
ลา
ลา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 
เปลี่ยนไหมคะ
ออกมาข้างนอกกันนะ
ปิดแอร์ก่อนค่ะมีเดีย มีเดียปิดไปปิดแอร์ก่อน
อยู่ข้างนอกคนเดียว
มิเดีย
ปิดคอยังไงอะ
เลย
มิเดีย
ข้างนอกคนเดียวเลยนะ
ฮะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่อยู่นี่นะ
ไม่พี่ไม่ไปมีเดีย
ไปหาแม่เลย
โอ้ โหพี่ไม่พี่พี่
ไม่ไม่หนูไปหาแม่แล้วก็มาหาพี่ไง
ถ้าพี่ออกไปพี่ต้องเอาอันนี้ออกไปมีเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ไม่เป็นไร
แม่ แม่หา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 พี่กันมา
มา มีเดียเอออกนะ
มีเดียแอร์ออกค่ะเอิมเพลงก่อนนอน
เพลงก่อนนอนใช่ไหม
<laughs> อุ้ยอยู่ด้วย
เพลงก่อนนอน
<laughs>
นี่มาฟังเพลงก่อนนอนเพลงก่อนนอนเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงเอ้ยนี่ไงตอนนอนไม่
ใครนอนไม่หลับ อู้ดังอยู่ดังอยู่ได้ยินได้ยินบอกให้นะพี่เล่นคอมเก่งมาก
เดี๋ยวมั่วค่ะฉันเล่นคอมเก่ง
ใครเล่นใครเล่นคอมเก่งสุดคะ
น้องไม่เห็นชีวิตเราหรอก
ไม่น้องจะดูจะตักสีหน้าไงใครเล่นคอมเก่งสุดคะใครเล่นคอมเก่งสุด
ไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้
ต่อดี
พี่หนีดีกว่า <laughs> พี่กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ไปเล่นกับมีตังดีกว่า
อุ้ยไปแล้วหนูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้พี่เขาอุ้มแล้ว
อ้าไปแล้ว
อ้าว
พี่เขาไปแล้ว
พี่เขาลืมไปนี้
เย่ใครรอด
ว่าแล้วโบนัสไม่ได้กลับจริงหรอกเพราะว่าโบนัสลืมโทรศัพท์ดูอยู่แล้วค่ะ
ลุงนี้
น่าจะดูโบนัสก่อน อุ้ย
ปาไปแล้วหกนาทีมาปัง มาปัง ปาไปแล้วหกนาที
มาไปแล้วหกนาที ว้ายฉันมาอยู่นี่หกนาทีเลยเหรอ ฮะ
เกินหกนาทีอ่ะ
ทุกคน
จะสิบนาทีแล้ว
เกินหกนาที เอ่อทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยนะคะ
ช่วยกดไลค์หน่อยนะคะ
ถ้ายอดวิวถึง
ถ้ายอดวิวถึงจะ ทำคลิป
ได้ทำคลิปลงใหม่กับน้องอ้าว
น้องหาย
น้องไปหาแม่
บ๊ายบาย ไปลูก
อุ้ยอ้าว
มีเดียโอเคทุกคนอย่ามา ไปด้วย ไม่กินค่ะ
กินข้าวต้มมัดบอกโบนัสกินมาลูก
ไม่กิน
ยายเอาให้มา
ค่ะ
ยายให้มา มาเร็วหลังบ้านเร็ว
เดี๋ยว